สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกับคลิปก่อนนอนนะคะ <coughs> ก่อนนอนก่อนที่เราจะไปสวดมนต์นั่งสมาธิเนาะผัดหลวงพ่อมาหลายวันแล้ว <laughs> เสียงเบาใช่ไหมคะ เสียงเบา โอเค อ่ะ จะตะโกนแล้วนะ <laughs> มานะคะ วันนี้จะทำในหัวข้อพิเศษอีกแล้วนะคะ พิเศษทุกหัวข้อเลย วันนี้ที่ขึ้นได้ เบื่อหรือยังกับ Pick a card คะทุกคน คือเนี่ยสิวเม็ดเท่าช้างเลยนะคะ ขึ้นตรงนี้ โอ้แย่แย่เรามาดูกันนะคะว่า จะทำหัวข้อ เรื่องราวอะไรของคุณที่ทำให้คนอื่นพูดถึง เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตัวคุณที่ทำให้คนอื่นพูดถึงคุณ ถ้าแบบว่า ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ต้องนึกถึงคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ลองดูนะคะว่าจะเป็นเรื่องที่ตรงกับคุณหรือเปล่าเล่นกันสนุกสนุกนะคะ ไม่ตรงไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราเป็นปุถุชนคนธรรมดานะคะ มันต้องมีความ เราไม่ใช่แบบมืออาชีพนะเพราะฉะนั้นมา เดี๋ยวเราจะให้ดูเอามุมนี้ดีไหมมุมนี้ก็ดีนะ เราไม่เคยทำใช่ไหมหรือว่าจะเอาอย่างไรดีหรือจะเอาอย่างนี้ <laughs> เออมันเสียงก็จะเบานะอ่ะเดี๋ยวลองก่อนนะคะหลายๆมุมโอเค นี่ก็โอ้ดูน่ากลัวนะคะแป๊บนึงขยับไปขยับมา ถ้าจะมุมเดิมจะดีที่สุดแล้วล่ะนะเห็นไหมดูหน้าหมอไปก่อนนะลำบากไม่มีชีวิตใครนะคะที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ยกว่าเขาจะมีวันนี้เขาเคยไม่มีนะคะแล้วเขาก็มานั่งเล่าแชร์ให้ทุกคนฟังตามคอลัมน์หรืออะไรของผู้ประสบความสำเร็จทั้งหลาย เราก็อาจจะเคยได้ยินนะคะ คนโด่งดังหลายท่านนะอย่างดาราบางท่านเขาก็เคยแบบไม่มีแม้กระทั่งรองเท้านักเรียน ไม่มีแม้กระทั่งข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้อง เราอะยังไม่ได้ เราไม่สำเร็จ เราไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ มันก็ไม่ได้หมายความว่า คุณเป็นคนที่ไม่ได้ฝ่าฟันอะไร นะเพียงแต่ว่า คือบางครั้งนะคะ เป้าหมายคนเราน่ะมันมีเท่ากันได้นะใครๆก็อยากจะยิ่งใหญ่ใครๆก็สำเร็จบางทีคุณหันกลับไปดูเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาสำเร็จไปหมดแล้วนะ คุณเคยไหมนะเหมือนโค้ชอะเพื่อนโค้ชอะประสบความสำเร็จนะ หลายท่านมากเลย แล้วถามว่าดูตัวเราถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนเนี่ย ถือว่าน้อยนะใช่ไหมล่ะ อย่างโค้ชไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักอย่างเงี้ยนะ แต่พูดถึงว่าจะพูดให้ฟังนะมีคนมาสารภาพนะ แล้วโค้ชก็แบบตอนแรกโค้ชก็อินไปกับเขานะ แต่โค้ชว่าไม่แน่ใจนะเขาอาจจะเป็นพวก DM พวกแบบว่าเขาส่ง DM มาทาง IG นะ แล้วมีความรู้สึกว่า เขาน่าจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาเองอะ่ะเขาน่าจะเป็นใครสักคนที่แบบว่า ปลอมโปรไฟล์มาอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ดีนะมันเลยความ คำพูดบางอย่างที่แวบขึ้นหัวมานะคะบอกว่า อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเล่นเล็กน้อยๆนะว่า อย่าหัดโกหกคนอื่นนะคะแล้วคิดว่าคนอื่นจะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าเริ่มต้นกับใครด้วยคำโกหกไม่ว่าคุณจะโกหกในรูปแบบไหน ก็ตามโกหกว่านี่คือคุณนะคุณทำงานตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะซึ่งมันไม่เป็นความจริงเลยแล้วก็อย่าไป ให้ความหวังใคร แบบลมๆแล้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าไปทำเพราะว่า ถ้าคุณคิดมุมกลับว่าถ้าเกิดเป็นตัวคุณแล้วมีคนมาทำแบบนี้กับคุณคุณจะรู้สึกแย่ไหมคุณจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่าทำนะคะ เป็นตัวตนที่แท้จริงให้รู้กันไปเลยนะคะเปิดเผยไปเลยนะคะว่าเฮ้ยฉันคือคนนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ เเขาจะรับรักหรือไม่รับรักเรา เขาจะต้องสักวันหนึ่งเขาจะต้องรับในเขาเรียกอะไรนะเขาจะรับหรือไม่รับก็ให้มันเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะอันนี้ข้อเสียของโซเชียลมันจะเป็นแบบนี้ก็คือมันจะมีทั้งคนที่ไม่กล้านะคะที่จะเผชิญความจริงไม่กล้าที่จะเผชิญหน้านะคะแล้วก็ใช้ สื่อโซเชียล ในการทำร้ายคนอื่นนะ ทำลายคนอื่นให้เสียความรู้สึกอะไรพวกนี้นะ นี่ก็เป็นประสบการณ์นะคะเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟัง มาเราจะมาเริ่มกันที่เราจะไปกันอย่างรวดเร็วอีกแล้วนะคะจริงๆต้อง พอจะทำจริงๆก็เริ่มขี้เกียจใช่ไหม หมอเป็นคนแบบนี้นะคะเป็นคนแบบนี้ คือห้องรกแล้วก็ไม่อยากให้เห็นนะคะ ก็เลยต้องมาตั้งกล้องแบบแหงนๆแบบนี้แหละนะคะ ไปดูว่าคนอื่นเขาพูดถึงเรื่องราว เขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้ เรื่องราวอะไรของคุณน่ะที่ทำให้คนอื่นพูดถึง ก็จะมี3เด็กด้วยกันนะคะ ก็นี่คือ เด็กที่1นะคะ อันนี้ เด็กที่2นะคะ แล้วก็ อันนี้เด็กที่3นะคะ เอาที่ จะเลือกตามตัวเลขก็ได้นะคะ ไม่ต้องซีช่องนี้ไม่มีซีนะคะ ตามใจลูกค้าเสมอนะคะ <laughs> ลูกค้าสายมูทั้งหลาย อ่ะ มา เราจะมาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลา กลางคืนก็เสียงดังดีนะคะ เสียงเราเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เสียงอย่างอื่น กลางวันโอ้โหรถเยอะมากอัดคลิปแทบไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ทั้งซาเล้งทั้งอะไรโอ้ย สุดยอด จังหวัดนี้ดีอยู่อย่างเดียวนะคะ ของกินดีอยู่สองอย่างหรือเปล่าสองอย่างของกินเยอะหนึ่งแล้วก็สองก็คือเยอะไหมเหรอตอนนี้คิดว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ ถ้าเมื่อก่อนตอนมาใหม่ๆของกินเยอะ ที่นี่ดีที่สุดก็คือหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อพระพุทธชินราช มีอายุกว่า500ปี นะ อย่างอื่นก็ ธรรมดาค่ะ คือ พื้นที่มันกว้างนะคะมันเป็นเมืองผ่านน่ะนะมันไม่ใช่เมืองที่แบบว่า อ่ะขอหมอทำสมาธิแป๊บนึงหมดแต่เมา ใครอะที่คิดว่า หมอมีของดีอะไรนะไม่มีนะคะไม่มีนะคะของดีก็คือสิ่งที่เราคิดเราพูดเราจิตเราเป็นนั่นแหละนะคะ นะเราคิดดีก็มีของดีเราคิดไม่ดีก็เป็นของไม่ดีอยู่ในตัวนะคะไม่ต้องไปเล่นหรอกของเผิงนะคะ ระวังมันจะเข้าตัวเอา อ่ะ Eight of Wands นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เขามองว่าคุณเป็นคนพูดมาก พูดมากในแง่พูดมาก พูดเก่ง ช่างเจรจาแปดไม้ เป็นคนที่ชอบพูด ชอบคุย ชอบติดต่อสื่อสารนะ ไม่ใช่คนที่ว่าไม่ค่อยพูด ไม่ใช่คนที่ปากหนักนะคะ เป็นคนที่ปากไม่หนักเลยนะคะ ชอบพูดชอบคุยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนคุยเก่งนะคะ เป็นคน friendly ชอบคุยชอบ นี่ก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คนพูดถึงคุณนะ คุณอาจจะเป็นคนแบบนี้อ่ะ อะไรได้อีกเนี่ย เขาออกมา Eight of Wands คุณเป็นคนที่ชอบ คุณเป็นคนที่กล้าเผชิญกับความเป็นจริง กล้าเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาด้วยนะ เป็นคนที่ ไม่กลัว ไม่กลัวอุปสรรคข้างหน้าที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้แหละ แต่เราก็ไม่กลัว แล้วเขาก็มองว่าคุณมีเงินด้วยอ่ะ นะเนี่ย9เหรียญ นะคะ9เหรียญ